อดีตพนักงานขายครับผันตัวมาทำว่าวจุฬาขายออนไลน์อุ้ยไม่น่าเชื่อสมัยนี้ยังมีคนทำว่าวจุฬาขายกันอยู่นะครับนี่ฮะและช่องทางออนไลน์ก็เป็นหนึ่งช่องทางที่ทำให้
อืม อืม เนาะ ค่ะ
มีรายได้เข้ามาในบ้านด้วยเหมือนกันไปดูกันเลยครับว่าวจุฬาสีสันสดใสตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ฝีมือคุณสันติพงษ์เหินเมฆครับอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นอดีตพนักงานขายเอาจริงเปิดใจตกงานเพราะโควิดครับ
อืม อืมอืม
คุณสันติพงษ์เล่าให้ฟังบอกว่าทำงานเป็นพนักงานขายมานาน ยี่สิบ ปีแล้วชีวิตเนี่ยเดินทางตลอดเลยไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้พอโควิดระบาดกลัวติดเชื้อก็เลยลาออกจากงานนะครับลองทำงานอิสระหลายอย่างแล้วแต่มันไม่สำเร็จเลยมันไม่
อืม ค่ะ
work ก็เลยลองทำเบ้าขายลองผิดลองถูกเองหมดเลยนะทำเองครับศึกษาเอาจาก YouTube ตอนแรกชักขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งอะไรเงี้ยนะจนไปเจอคลิปหนึ่งเป็นอาจารย์สอนทำเบ้าก็ได้มีการติดต่ออาจารย์พูดคุยกันจนอาจารย์ยอมบอกสูตรแล้วก็สอนวิธีทำจนว่าวออกมาสวยแล้วก็ชักขึ้นฟ้าได้ทุกตัวนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนก็บอกว่ามันไม่ยากหรอกแต่ว่ามันต้องอาศัยความตั้งใจอ่ะ
อืม
มันอาจจะมีเทคโนเทคนิคอะไรบ้างเงี้ยนะฮะแล้วราคาขายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับไซส์ด้วยอย่างเช่นไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบเซนอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาทถ้าใหญ่กว่านี้ก็ราคาแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามขนาดเขาก็แล้วกันแต่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นงานฝีมือ
อืม
มันต้องค่อยๆทำทีละตัวนะฮะใครสนใจซื้อว่าวจุฬาครับติดต่อไปได้นะครับ Facebook สันติเหินฟ้าว่าวจุฬาโคราชเบอร์โทรศัพท์อยู่ในเพจ
อืม
Facebook ปากทองต้องรู้ด้วยครับ
ค่ะเอาสายมูมารวมตัวกันตรงนี้จ้า